สวัสดีครับ ผมยศวรรณ สิริพลวัฒน์ครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้งานระบบ Honda Sensing เทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะจาก Honda ครับผม LCDN ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ การทำงานของระบบ LCDN จะใช้กล้องมุมกว้างด้านหน้าในการตรวจจับรถยนต์คันข้างหน้าที่หยุดนิ่งในระยะไม่เกิน 10 เมตร โดยรถคันข้างหน้าและรถเราจะต้องหยุดนิ่งในระยะเวลาหนึ่ง และเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ออกไปแล้ว โดยที่รถเราไม่ได้เคลื่อนที่ตาม ระบบจะมีสัญลักษณ์เตือนขึ้นที่มาตรวัดพร้อมเสียงเตือน เพื่อให้เราออกรถตามรถคันข้างหน้า เงื่อนไขการทำงานของระบบ LCDN ระบบจะตรวจจับรถคันข้างหน้าได้ในระยะไม่เกิน 10 เมตร รถเราและรถคันข้างหน้าจะต้องหยุดนิ่ง ระบบจะจดจำค่าเดิมที่เราตั้งค่าไว้ก่อนดับเครื่อง ระบบ LCDN นะครับจะสามารถเปิดปิดระบบและก็ตั้งค่าได้ ในรถบางรุ่นเนี่ยนะครับสามารถตั้งค่าได้ที่หน้าปัดเลยนะครับ แต่คันนี้ Honda CR-V จะตั้งค่าที่บริเวณหน้าจอกลางครับผม ตรงนี้ก็เข้ามาตั้งค่าที่ Vehicle Setting นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Driver Assist System Setup แล้วก็เข้ามาเนี่ยครับ Lead Car Departure Notification System นะครับ โดยปกติค่าโรงงานจะเซตค่าอยู่ที่ normal นะครับผมก็คือรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ไปแล้วประมาณ 3 เมตร ถึงจะมีสัญลักษณ์ LCDN พร้อมกับเสียงเตือนเรานะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะให้ระบบ Active กว่านั้น รถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ปุ๊บ และเตือนเราเลย ให้เราปรับมาเป็น Early ครับ ถ้าเราปรับเป็น Early นะครับ รถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ปุ๊บ LCDN ก็จะเตือนเราเลย แต่ถ้าไม่ต้องการจะใช้งานระบบนี้นะครับ ก็สามารถกดเป็น off ได้นะครับ ก็คือปิดระบบ LCDN ไม่ให้มีการเตือนครับผม ระบบ Honda Sensing เป็นเทคโนโลยีด้านความปลอดภัย ในการช่วยเหลือผู้ขับขี่เพื่อหลีกเลี่ยงการชน หรือลดความรุนแรงจากอุบัติเหตุในบางสถานการณ์เท่านั้น ไม่ใช่ระบบที่จะทำให้การขับขี่ปราศจากการชน อุบัติเหตุ หรืออันตรายใด ๆ และอาจมีบางสถานการณ์ที่ระบบ Honda Sensing จะไม่ทำงาน หรือทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานรถยนต์ของผู้ขับขี่ ลักษณะการขับขี่ สภาพรถยนต์ สภาพถนน สภาพภูมิอากาศ และปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ทั้งนี้ผู้ขับขี่ควรขับขี่ด้วยความระมัดระวังอยู่เสมอ และควรศึกษาข้อมูลวิธีการใช้งาน รวมถึงขั้นตอนการทำงานของระบบต่างๆ อย่างละเอียดในคู่มือผู้ใช้รถ